ม้าอรนภาหัวใจสลาย ส่งดวงวิญญาณคุณแม่ เจ้าของตำนานสูตรห่อหมกครั้งสุดท้าย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อม้าอรนภาเจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิต คุณแม่เสียชีวิตแล้วในวัย เก้าสิบเก้า ปี โดยม้าอรนภานั้นได้โพสต์ไว้อาลัยคุณแม่ครั้งสุดท้าย โดยได้ระบุข้อความว่า กราบลาคุณแม่อันเป็นสุดที่รักของลูก ฝากบอกทุกคนด้วยค่ะ ท่ามกลางพี่น้องวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย และล่าสุด ม้าอรนภาปล่อยโฮ หัวใจสลาย หลังส่งดวงวิญญาณคุณแม่กลับสวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้าย โดยเธอนั้นได้เผยภาพบรรยากาศการส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ ที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก พร้อมได้ระบุข้อความว่า พาแม่มาที่เมรุ ก่อนลาเป็นครั้งสุดท้าย กราบลาแม่ และกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่มาร่วมส่งแม่ ปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ